ค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศนะคะที่เราไปเที่ยวระยองกันนะคะเราได้ดองคลิปไว้นะคะแต่ก่อนเราจะไปถึงทะเลเราได้ไปเที่ยววัดหนึ่งก่อนนะคะนั่นก็คือวัดปิดพริวนารามนะคะโดยมีหลวงพ่อกัสสปะนะคะเป็นผู้ก่อตั้งวัดนี้นะคะซึ่งวัดนี้อยู่ท่ามกลางภูเขานะคะสวยมากนะคะแต่ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ดิฉันกำลังเดินไปขึ้นไปโบสถ์ใหม่นะคะและนี่ก็คือระฆังตีวัดนะคะทุกคนก็คือระยะทางที่เราจะขึ้นจากโบสถ์เก่าไปโบสถ์ใหม่เนี่ย อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะบันไดชันมากค่ะทุกท่าน และก็บันไดเนี่ยนะคะพอเราขึ้นไปถึงนี่ก็ยังไม่ถึงยอดนะคะเราต้องขึ้นบันไดเนี้ยไปประมาณอีกสามรอบก็ประมาณหลายร้อยขั้นอยู่ค่ะกว่าจะขึ้นไปถึงพอขึ้นไปถึงสภาพก็คือเหนื่อยหอบนะคะตอนนี้เรากำลังโทรหาแม่อยู่ค่ะว่าแม่อยู่ไหนนะคะขึ้นมาแล้วนะคะก็ที่จริงเอารถขึ้นมาได้ค่ะแต่เราเดินขึ้นนะคะแล้วเราก็ถวายสังฆทานที่นี่นะคะทุกคนก็พอเสร็จจากถวายสังฆทานเราก็ชมวิวนะคะบริเวณรอบวัดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยพอขึ้นไปถึงโบสถ์ใหม่ก็คือธรรมชาติมากส่วนดิฉันก็คือถ่ายรูปค่ะแชะหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้กันพ่อให้ดิฉันถ่ายนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเส้นทางเดินไปหารถกับพ่อนะคะแล้วพอขึ้นไปเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปหาอะไรกินกันนะคะที่บ้านพักนะคะแล้วก็เพื่อจะลุยต่อไปทะเลนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศการทำกับคงกับข้าวนะคะ ชิลชิลมากนะจ๊ะทุกคนก็ไม่ว่าจะมีอ่าหอยเชลล์อบเนยนะคะอาจจะมีไหม้ไปบ้างนะคะคลิปออกไปแล้วนะคะแล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้งนะคะกุ้งก็ได้เผาไปบ้างแล้วนะคะแต่มีคนไปกินนะคะก็เลยเหลือเท่านี้นะและนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนทะเลตอนเย็นๆนะคะที่เรากินกันเสร็จแล้วก็ไปดูทะเลกันแล้วก็เล่นอะไรนิดหน่อยนะคะแต่เหมือนไม่ได้เล่นเหมือนเอาขาไปจุ่มน้ำนี่เป็นตลาดตอนเย็นนะคะก็หาอะไรกินกันนะคะทุกคนก็คือไม่อิ่มนะคะจากมื้อที่แล้วนะคะทุกคนก็ถ่ายมาเท่านี้นะคะตลาดตลาดก็ไม่มีอะไรมากนะคะนี่เป็นทะเลตอนเช้าตอนหกโมงนะคะตื่นมาดูพระอาทิตย์แต่คือพระอาทิตย์ไม่มีก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะพระอาทิตย์ไม่มีนะคะถึงแม้จะเศร้านะคะแต่เราก็สบายใจที่เราได้มาทะเลขอบคุณค่ะ